นรสุริยเรืองรังสี โสรชีวมีถูกต้องสามองค์เทพโสภีกุมลักดวงชะตาใดพรั่งพร้อมยศนั้นนาพันค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีตุลกันนะคะในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2565 ค่ะดาวพระอาทิตย์นี้ก็ยกย้ายมาเลยในวันที่ 18 ตุลาคมพุทธศักราช 2565 เนี่ยจากราศีกันมาสู่ราศีตุลแต่ก็อ่อนแรงนิดหน่อยแหละเพราะว่าได้ตำแหน่งนิดหรือถ้าไม่อ่อนแรงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางไกลนะคะหรือว่าไปได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลเพราะว่าราภะมาองค์เกเลยกุมลัคนา และไม่แค่นั้นในวันที่ 21 ตุลาคมเนี่ยดาวพระศุกร์ก็ยังยกย้ายจากราศีกันมาสู่ราศีตุลจากตำแหน่งนิจมาสู่ตำแหน่งเกษตราธิบดีได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกนะคะไม่แค่นั้นดาวพระพุธจากเกษตราธิบดีมากุมกับดาวพระศุกร์พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารดาวคู่ธาตุน้ำที่มีเสน่ห์เหลือหลายที่ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีวาสนาในเรื่องของความหนักแน่นมั่นคงก่อร่างสร้างตัวหรือที่ก่อร่างสร้างตัวได้แล้วก็จะได้พบกับสิ่งที่สวยงามงดงามได้รับแก้วแหวนเงินทองที่งดงาม ด้วยตำแหน่งของดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์16นี่คู่สมพล14นี่คู่นักวิชาการหรือคู่พลังจักรพรรดิ46เนี่ยคู่ธาตุน้ำเจ้าชะตาจึงมีความโดดเด่นคิดอ่านจะทำการสิ่งใดจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ และผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้ ในที่สุดดาวการเงินเนี่ยคือดาวพระอังคารที่สถิตในเรือนสุภะท่านยังเดินมนอยู่แต่ท่านก็มนในสุภภพ และท่านยังแฝงแสงถึงดาวพระราหูที่สถิตอยู่ในเรือนดาวพระอังคารอีกเพราะฉะนั้นดาวการเงินดาวคู่ครองคู่สัญญาเนี่ยและก็ดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาหนุนนำการเดินทางไกลการศึกษาต่อหรือเรื่องของความรักคู่ครองซึ่งก็ต้องระมัดระวังจะทำให้เสียเงินเสียทองหรือบางครั้งสูญเสียเปล่าก็มีเพราะว่าดาวพระราหูถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งเทวีโชคซึ่งมาจากเรือนปุตตะมีวาสนาในการได้พบคู่ครองอาจจะเป็นคู่ในแดนไกลคู่ต่างชาติแต่ถึงอย่างไรก็ต้องระมัดระวังไว้เพราะว่าเสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันเป็น11กราหูเร่าอาภัพอัปภาคให้โทษนั้นประเหินหินจรมาแล้วอาจจะจรไปแต่เป็นการจรมาในระยะหนึ่งที่เป็นปีทีเดียวนะคะเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยปีครึ่ง ในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ดาวพระราหูก็ยกย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีมีนแล้วนะ ต้องใจเย็นๆเรื่องความรักคู่ครองหรือว่าดูให้หนักให้แน่น อย่าเพิ่งรีบร้อนวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ท่านก็จะยกย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีมีน ความมืดดำหรือปัญหาต่างๆเนี่ยอาจจะออกไปจากชีวิตรักของเราและกลายเป็นความสดชื่นเข้ามาแทน เพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะนำความสดชื่นมาสู่เจ้าชะตาในตำแหน่งราชาโชคในวันที่ 19 เมษายน 2566 นี่เลยนะคะ ระวังปัญหารักสามเศร้าหรือความรักที่มีระยะทางเป็นเครื่องตัดสินก็ได้แต่ถึงอย่างไรก็ดีในเดือนตุลาคมนี้ เจ้าชะตาก็อยู่ในช่วงจังหวะที่ดีของชีวิตนะคะ ไม่ดีได้ยังไงได้ดาวโชคลาภมากุมลัคนาตำแหน่งองค์เกณฑ์ ดาวพระพุธดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์แล้วยังดาวพระเสาร์ด้วยนะคะ นระคือโสโรวุโธชีโวสุโกเราสหชาตนุพันธุคราวเอาปัตตนิและลาภานี่เลยนะคะ สถิตอยู่ในเรือนพันธุ ได้ทรัพย์สินบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์จะมาสู่เจ้าชะตา หรือแม้กระทั่งการบอกขายทรัพย์สินเนี่ยคราวนี้จะขายได้สักทีแล้วนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ก็เป็นการเริ่มต้นแล้วว่าเจ้าชะตาจะมีวาสนาและโชคดีในทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์อย่างแน่นอน เพราะว่าดาวพระเสาร์สถิตอยู่ในเรือนพันธุ ท่านโคจรเดินหน้าแล้วตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคม 2565 แต่ท่านก็ยังมนต่ออีกนิดหน่อย แล้วพอวันที่ 6 มีนาคม 2566 ท่านยกย้ายขึ้นมาที่บ้านของพระราหูเพื่อนรัก หรือว่าบ้านเก่าของท่านเองในเรือนปุตตะ ท่านก็จะมีโชคลาภวาสนา ความโชคดีของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลเนี่ยมากมายเลยในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมไปเลย เริ่มจากดาวพระอาทิตย์ได้องค์เกณฑ์ ดาวพระพุธพระศุกร์พระเสาร์ได้อุดมเกณฑ์ และปีหน้ายกย้ายขึ้นสู่เรือนปุตตะ แล้วดาวพระพฤหัสบดียกย้ายไปเป็นราชาโชคเล็งลัคนาอีก เพราะฉะนั้นยิ้มแก้มปริเลย ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการงาน งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุข ขอให้ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลและทุกๆท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ